ครบเครื่องกว่าอดีตแข้งผีเผยแมนยูควรซื้อใครมากกว่า ระหว่างโทนีหรือวัตกิน พอล ปาร์เกอร์อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าโอลลี่วัตกินของแอสตันวิลล่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าไอแวนโทนีของเบรนท์ฟอร์ดเพราะว่ามีความครบเครื่องมากกว่า หลังจากมีข่าวลือว่าทีมผีแดงกำลังมองหาตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า เพิ่มในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าคุณจะดึงผู้เล่นคนอื่นมาแข่งขันกับลาสมุส ฮอยลุนในความคิดของผมนั้น ต้องไม่ใช่ไอแวนโทนีแต่ต้องเป็นใครสักคนที่มีชื่อเสียงมากกว่า ปาร์เกอร์บอกกับ My Betting Site คุณจะพูดแบบเดียวกันเกี่ยวกับโทนีในการทำงานร่วมกับสตาร์คนอื่นๆ ตามความคิดของผม เขามีผลงานไม่เพียงพอในทำเนียบดาวซัลโว และเป็นได้แค่ฐานะกองหน้าตัวสำรองเท่านั้นในพรีเมียร์ลีก โทนีเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าหรือเปล่า ก็ไม่เลย เขาพยายามเล่นให้เหมือนแฮร์รี่เคนมากขึ้นในแบบนั้น หากคุณจะคว้าตัวหน้าเป้าเข้ามา และคุณอยากให้เขาเป็นนักเตะอังกฤษด้วย ผมคิดว่า ผมคิดว่าคุณควรจะคว้าตัวโอลี่วัตกินนะ แต่พวกเขาอาจทำให้คุณต้องเสียเงินถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งเขาคู่ควรกับราคานั้น โทนีราคาแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์ก็จริง แต่วัตกินพิสูจน์ความคุ้มค่าของเขามาโดยตลอด วัตกินยิงไปถึง สิบเก้า ประตูในลีกซีซั่นนี้ ตามหลังดาวซัลโวเออร์ลิงฮาลันด์เพียง สอง ลูกเท่านั้น ในขณะที่โทนีเพิ่งทำไปแค่ สี่ ลูก หลังพ้นโทษแบนกลับมาเล่นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยทั้งคู่มีโอกาสสูงที่จะติดทีมชาติอังกฤษลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนี ในฐานะตัวสำรองของเคน กัปตันทีม ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ